ทุกคนคะเหมือนหนูจะต้องได้ย้ายที่นั่งเลยค่ะ เพราะว่าเขามีข้ออ้างว่าเขาหนาวว่าซ่าน มานั่งอัดกันอยู่นี่สามคนไหม มองนั่งเขาให้นั่งได้มองละสองแม่นบ่แล้วเบิ่งมองนี่แหมมันบ่มีคนนั่งไหมเขานั่งคนเดียวน่ะ มันนั่งฝั่งละสอง แต่อย่างคือต้องอยากนั่งนำกันขนาดนั้น
หนาวมันหนาว
อ๋ออยากได้ความอบอุ่นใช่ไหมคะ
ครับแอร์มันลงแล้วมันหนาวไง
อ๋ออีหลีมาเนี่ย อีหยังบัดนี้นั่งเขิน
อ้าว กระเป๋าพี่ อะไร
พี่กลับเลยพี่
ออนไลน์ที่ตอบไลฟ์สด
ทุกคน
ไลฟ์สดได้หมดครับเลือกได้เลย
ครูเบียร์
ครับผมเลือกได้เลย
อันนี้หนูใส่ ลืม นี่อย่างบ่เคยถ่ายรูปกันแต่ฮะอยู่นำกัน